สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับแก้วใน Krystal Horo ค่ะ ช่องทางการทำนายโดยใช้ไพ่ยิปซีและไพ่ Oracle ในการทำนายเพื่อปลดล็อกความรู้สึกในใจคุณ Pickacard วันนี้เป็นคลิปที่ว่ากันในหัวข้อโอกาสดีๆที่คุณกำลังจะได้รับ หลายๆคนอาจจะรอข่าวดีรอการขยับเขยื้อนรออะไรก็ตามที่มาทำให้ความรู้สึกมันมีกำลังใจกระชุ่มกระชวยมากขึ้นเรามาดูกันค่ะว่าโอกาสมันจะเข้ามาหาคุณไหมมีอะไรดีๆเกิดขึ้นกับคุณบ้างตัวเลือก3ตัวเลือกเช่นเดิมกองที่1กองที่2และกองที่3เลือกกองที่ดึงดูดความรู้สึกคุณที่สุดตั้งแต่ครั้งแรกที่คุณเห็น3ใบนี้ค่ะ ถ้าเลือกได้แล้วเดี๋ยวไปกด time stamp ด้านล่างเพื่อรับชมคำทำนายกันค่ะ การเล่น Pickacard เป็นการอ่านแบบโดยรวมไม่ได้ระบุเจาะจงเฉพาะไปที่ดวงท่านใดท่านหนึ่งเป็นพิเศษอยากจะให้คุณรับชมเพื่อความบันเทิงชมเพื่อเป็นแนวทางและชมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคุณพร้อมแล้วไปรับชมคลิปกันค่ะ สวัสดีค่ะคนที่เลือกกล่องที่1ค่ะมาดูกันค่ะสิ่งที่คุณได้คืออะไร I am open to receive ค่ะ Intuition ค่ะ Water Magic ค่ะ Trust ค่ะ ค่ะเรามาดูกัน ดูสิคะว่าคุณเป็นยังไงบ้าง เพื่อนๆที่เลือกกล่องที่1ตอนนี้คุณกำลังเป็นยังไงอยู่ เพื่อนๆที่เลือกกล่องที่1คุณเป็นยังไงอยู่คะตอนนี้ Ten of Cups ค่ะ Nine of Wands Two of Cups Hangman สิ่งที่จะเข้ามาหาโอกาสดีๆที่กำลังจะเกิดขึ้นคืออะไรคะ เหรียญเข้ามา Nine of Coins ค่ะ โอกาสดีๆ สิ่งที่จะเข้ามาหาคุณ คืออะไรคะ King of Cups โอกาสดีๆ และสิ่งที่จะเข้ามาหาคุณคืออะไรคะ Six of Cups และ 1 ไม้ค่ะ Ace of Wands เพื่อนๆที่เลือกกองที่1ถามว่าสิ่งที่จะเข้ามาหาคุณโอกาสดีๆที่คุณกำลังจะได้รับคืออะไร เราเองอาจจะเป็นคนที่กำลังอยากจะมีความสุขกำลังอยากที่จะ ต้องการให้ชีวิต ตอนนี้มันเป็นไปในทิศทางที่ มันเป็นไปตามอย่างที่เราหวังมันเป็นอะไรที่มาเติมเต็มให้เรามีกำลังใจคุณเองดูเป็นคนที่แบบ ต้องการความสุขแล้วไม่ใช่ต้องการให้มันแบบว่าเป็นแบบฉาบฉวยนะแต่ต้องการความสุขที่มันแบบที่มันยั่งยืนอะคุณเองอาจจะเป็น กองนี้ดูค่อนข้างเป็น energy ของเรื่องความรู้สึกความรักมากเลยถ้วยมา6ถ้วย2ถ้วย King of Cups เราเองอาจจะมี ประสบการณ์ที่ผ่านมายากลำบากเราจำได้ทุกๆอย่างเลยว่าที่ผ่านมามันเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตเราบ้างคุณน่าจะเหนื่อยมาเยอะคุณน่าจะ อดทนลงแรงกับหลายๆอย่างที่ทำมาเยอะไม่ว่าจะเป็นเรื่องชีวิตเรื่องงานเรื่องเงินหรือเรื่องความรักคุณดูเหนื่อยค่ะแต่คุณยังไม่หยุดไปในมือคุณยังกำอีกหนึ่งไม้คุณรู้ว่า ยังมีความหวังอะว่าไม่เป็นไรทำอีกนิดเดียว อดทนอีกนิดเดียวคุณกองนี้น่าจะเป็นคนที่เชื่อ ตัวเองค่อนข้างที่จะเชื่อในสัญชาติตัวเองเวลาที่คุณแข็งแกร่ง energy ดีๆเนาะคุณก็แบบมีแรงฮึดสู้เอาเว้ยทำไปเชื่อตัวเองว่าไอ้สิ่งที่มัน กำลังทำอยู่เนี่ยมันจะไปส่งผลดีไอ้สิ่งที่ลงทุนลงแรงที่มันเหนื่อยยากอะปลายทางมันจะเป็นสิ่งที่ดี แต่บางทีถ้าเรารู้สึกว่าเราเหนื่อยมากเราล้ามากอะคุณจะต้องกลับมา เคลียร์ตัวเองเหมือนกันนะอย่าพาตัวเองไป แบบลุยแบบบุกป่าฝ่าดงแบบลุยแก้ปัญหาทั้งที่ร่างกายมันเหนื่อยล้าทั้งที่จิตใจมันไม่มีกำลังคุณเองเป็นคนที่ มีความหวัง มีแรงใจที่ดีอยู่แล้วแต่เวลาที่มันเหนื่อยมากๆอ่ะ ต้องรู้ให้ทันเนาะแล้วก็ต้องไม่ฝืนตัวเองมาค่ะแล้วเป็นยังไงต่อ พอเรารู้สึกว่าเรามีความหวังว่าสิ่งที่ทำอยู่มันจะส่งผลสำเร็จ เราก็จะสู้มัน เราก็จะพยายาม และถ้าสิ่งนั้นมันเป็นเรื่องความรัก ถ้ามันเป็นเรื่องความรักที่มันกำลังตัดสินใจไม่ได้อยู่ตอนนี้ว่าจริงๆแล้วสรุปทุกอย่างมันจะเป็นยังไง คนคนนี้จะใช่ไหมสำหรับเรา เราจะฝากความหวัง เราจะฝากชีวิต เขาจะไม่หลอกเราใช่ไหม ตอนนี้บางคนที่มาดูกองนี้อาจจะเป็นคนที่กำลัง คิดตกผลึกตัดสินใจอยู่ว่ามันไปยังไงต่อ มันใช่ไหม เพราะว่าสิ่งที่เข้ามาบางคนที่เข้ามา มันบางทีเราก็ยังไม่แน่ใจยังดูไม่ออกอะว่าสิ่งนี้คือเข้ามาสอนอะไรเรา เข้ามาเติมเต็มอะไรเรา เข้ามาคิดกับเรายังไง มันเหมือนมีใครกำลังหยิบยื่นความรู้สึกดีๆ ความรักดีๆให้คุณ ถ้าเป็นในเรื่องงานมันก็เหมือนมีโอกาสดีๆเข้ามาในเรื่องงาน ทำให้เรารู้สึกว่าแบบ มันใช่ไหม มันจะเป็นสิ่งหนึ่งที่เข้ามาเติมเต็มชีวิตเราไหม เนี่ย ตอนนี้คุณอาจจะอยู่ในสถานการณ์ของการที่กำลัง คิดบางสิ่งบางอย่างอยู่ ใคร่ครวญหรืออยู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่งมาอย่างยาวนาน ที่จะต้องตัดสินใจที่จะเดินหน้าต่อไปแล้วอ่ะ เราดูสิคะว่าโอกาสอะไรจะเข้ามา เงินเข้ามาก่อนเลยค่ะ ถ้าหลายๆคนกำลังสู้ฝ่าฟันอุปสรรคปัญหามาอย่างยาวนาน เพื่อจะทำให้ตัวเองมีความสุข ปลดล็อกตัวเองทางด้านการเงิน สิ่งที่จะเข้ามาจะเป็นสิ่งที่เติมเต็มให้กับคุณเรื่องเงินแน่นอน มันไม่ใช่แค่เรื่องเงินอย่างเดียวนะ ไม่ใช่แค่ปัจจัยภายนอก แต่มันเป็นเรื่องของความรู้สึกที่คุณจะยอมรับการตัดสินใจการเชื่อใจตัวเองได้มากขึ้น ว่าสิ่งที่เลือกมาที่ผ่านมา มันใช่ มันจะมีสถานการณ์เข้ามาทำให้คุณรู้สึกว่าสิ่งที่ฉันตัดสินใจคิดมา สิ่งที่ฉันทำมาตลอด มันถูกแล้ว ทางที่เลือกมา มันใช่แล้ว โอกาสนั้นจะเข้ามาสนับสนุน สิ่งที่คุณทำอยู่ปัจจุบันนี้ ให้คุณเห็นผลว่าถูกต้อง มาถูกทางแล้วค่ะ ให้คุณไปต่อได้ และการที่คุณจะไปต่อเนี้ย ต้องไปต่อจากความมั่นใจของตัวเอง อีกสักครู่หนึ่ง อีกแป๊บเดียว มันไม่น่าจะนานเท่าไหร่สำหรับคนที่คิดใคร่ครวญอยู่กับคิดใคร่ครวญเกี่ยวกับเรื่องนี้มาอย่างยาวนานแล้ว อีกไม่นานเราเองจะรู้สึกมั่นคงทางด้านอารมณ์มากขึ้น เราเองจะรู้สึกว่าเราสามารถตัดสินใจเลือกบางสิ่งบางอย่างได้ง่าย ไม่ได้การตัดสินใจนี้การก้าวเดินไปต่อนี้ แล้วโอกาสที่เข้ามา มันไม่ได้มีใคร มาเป็นคนช่วยเหลือให้เราจะ หยิบยื่นได้โอกาสนั้นนะ แต่เราเองนี่แหละต้องเริ่มต้นจากเราเองก่อน เราต้องเป็นคนที่ เติมตัวเองให้เต็มอะค่ะคุณ เคลียร์พลังงานตัวเองให้ได้ เคลียร์พลังงานตัวเองเพื่อที่จะรับโอกาสที่มันกำลังจะเข้ามา เนี่ย คุณเห็น King of Cup ไหมคะ ถ้าเป็นในเรื่องความรัก ความรักที่หยิบยื่นมาจากคนอื่น บุคคลอื่น ซึ่งน่าจะเป็นคนที่คุณเองก็เคยรู้จักมาก่อน คนที่อาจจะเป็นอดีตของคุณ คนที่คุณเองคบกันมาอย่างยาวนาน คนที่คุณเองก็วางแผนที่จะร่วมหัวจมท้ายกับเขา คนที่คุณเองก็คิดไว้ในใจ คนคนนี้จะเข้ามาทำให้คุณรู้สึกว่าเนี่ยแหละ ใช่ คนนี้แหละ ที่จะเป็นคนที่จะไปต่อกับเรา หรือว่าถ้าเป็นในเรื่องงาน งานเดิมๆ คนเดิมๆ คนที่คุณเคยรู้จักอยู่แล้ว เขาจะเข้ามาหยิบยื่นโอกาสความช่วยเหลือ ให้คุณรู้สึกว่า คุณมีแรงกายแรงใจที่จะลุยมันต่อ และหนึ่งไม้มา มันเป็นโอกาสดีๆ จริงๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานหรือเรื่องความสัมพันธ์ ที่จะเข้ามา เปิดทางให้คุณ แต่มันต้องเป็นจากการที่คุณเองเคลียร์ตัวเองก่อนนะ คุณเองจะต้องเคลียร์ความรู้สึกที่มันยังลังเลสงสัย trust มาค่ะ เชื่อใจตัวเอง เชื่อใจในสิ่งที่ตัวเองทำมาแล้ว และเปิดโอกาสให้ตัวเองได้เป็นผู้รับ ถ้าโอกาสยังไม่สามารถเข้ามาหาคุณได้ ไม่ใช่เพราะอะไร มันเพราะคุณยังบล็อกปิดกั้นสิ่งดีๆที่จะเข้ามาอยู่ งั้นเคลียร์ความรู้สึกกังวลในใจและเชื่อสัญชาตญาณตัวเอง ถ้าคุณกำลังถามว่าต้องเคลียร์ยังไง ลองดูว่าอะไรมันเป็นสิ่งที่มันผุดขึ้นมาในใจอันดับแรกของคุณ เป็นอุปสรรคของคุณตอนนี้ คุณอาจจะพาตัวเองไปอยู่ในที่ที่ใกล้น้ำ อาจจะใช้พลังงานแห่งน้ำในการที่จะเยียวยาความรู้สึก คุณที่เลือกกองนี้คุณเองน่าจะเป็นคนที่ค่อนข้างเซนซิทีฟกับความรู้สึกหลายๆอย่างอยู่แล้ว ลองนิ่งอยู่กับพลังงานน้ำ หรือว่าหาเวลาที่จะไปพักผ่อนใกล้ๆน้ำ มันจะทำให้คุณรู้สึกผ่อนคลายมากขึ้น มันจะทำให้คุณรู้สึกว่าคุณเชื่อแล้วคุณเห็นตัวเอง เข้าใจตัวเองมากขึ้น คุณจะเลิกรู้สึกว่าไม่แล้วอะ มันไม่ต้องเหนื่อยอย่างที่ผ่านมาก็ได้ โอกาสที่จะได้รับมันเป็นโอกาสมาจากไหน โอกาสจาก ถ้าใช้คำว่า จากสวรรค์หยิบยื่นหรอ นั่นก็เป็นส่วนหนึ่งนะ แต่มันดูเหมือนเป็นคุณเองนี่แหละ ที่ลงมือลงแรงลงทุนกับมันมาอย่างยาวนาน และมันไปดันให้สิ่งนี้มันเข้ามาหาคุณ มันไปดันให้สิ่งนี้เกิดขึ้นกับคุณ เพราะการกระทำของคุณ ดังนั้นเคลียร์ energy ตัวเอง และเลิกบล็อกพลังงานตัวเอง เปิดให้เป็นผู้ได้รับบ้างได้แล้ว ถ้าคุณเป็นคนที่ให้คนอื่นมาตลอด support คนอื่นมาตลอด หยิบยื่นโอกาสดีให้เรา ถึงเวลาที่คนอื่นจะหยิบยื่นโอกาสดีให้คุณแล้ว ถึงเวลาที่คุณจะเป็นคนที่ได้รับความสุขจากสถานการณ์โดยรวม จากชีวิตที่คุณลงมือลงแรงทำมา เปิดโอกาสให้ตัวเองมีความสุขค่ะ ถึงเวลาแล้วเนาะ โอกาสเนี้ยกำลังจะเข้ามาหาคุณ เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆที่เลือกกองที่1เนาะ แล้วยังไงอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์ดีๆมาคุยกันนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับคนที่เลือกกองที่2ค่ะ เรามาดูกันค่ะว่าสิ่งที่คุณได้คืออะไร I am forgiving ค่ะ Beauty Ritual ค่ะ Affirmation for healing the heart ค่ะ เอาอีกหนึ่งใบของคุณอยู่ไหน นี่ Peace ค่ะ มาดูกันค่ะว่าคนที่เลือกกล่องที่2 โอกาสดีๆที่คุณกำลังจะได้รับคืออะไร ตอนนี้คุณเป็นยังไงบ้างคะ คนที่เลือกกล่องที่2คะ ดูสิคะ มาค่ะ คุณเป็นไงบ้างคะ Knight of Wands ค่ะ Four of Cups ค่ะ The Moon ค่ะ The Magician ค่ะ คุณที่เลือกกองที่2 ดู energy ของคุณสิคะ Knight of Wands คือ คุณเองน่าจะเป็นคนที่ใช้ชีวิตเนี่ยแหละ เป็นแบบคนที่เดินทาง คนที่มี passion ในตัวเอง พร้อมแล้วที่จะท่องโลกกว้าง คุณมีชีวิตของคุณที่คุณเลือกเอง แล้วคุณรู้สึกว่า อะไรก็ไม่มาสามารถที่จะ บังคับให้ฉันอยู่ในทิศทางของเขาได้ ฉันเองเป็นคนที่กำหนดชีวิตเลือกเส้นทางชีวิตตัวเอง คุณน่าจะเบื่อกับ <laughs> บางทีเราก็รู้สึกว่าเบื่อกับอะไรก็ไม่รู้อะที่มันเข้ามาหาเรา คือคุณจะเป็นคนที่เลือกนะ คุณกองที่2เนี่ย คุณเป็น energy ของการที่เลือกใช้ชีวิตในเส้นทางที่ตัวเองต้องการอะ คุณจะเบื่อมากเลยกับสิ่งที่แบบมันไม่ตอบโจทย์กับคุณน่ะ แล้วพอเวลามีสิ่งนั้นเข้ามาด้วยความที่เราเองก็เป็นคนที่แบบ ไม่ได้แบบ รุนแรงเกรี้ยวกราด aggressive เนาะ มันก็เลยจะแบบค่อนข้างที่จะไม่สามารถ เปิดเผยความรู้สึกในใจที่มันอึดอัดได้อะ หลายๆอย่างที่มันเกิดขึ้นคุณเลยน่าจะเก็บความรู้สึกต่างๆอะไว้กับตัวเองคนเดียว คุณดูสิคะ มีคนยื่นถ้วยมาหาคุณอะ คุณไม่ปฏิเสธอะ แต่คุณก็ทำหน้าเบื่อๆ เนี่ยพอบางทีมันมีอะไรหลายๆอย่างที่มันเข้ามาแล้วมันไม่ตอบโจทย์คุณน่ะ คุณเองก็รู้สึกแบบเฮ้อ รู้สึกแบบไม่ชอบอะ เบื่อ แต่คุณก็ไม่ได้ปฏิเสธมันเนาะ เพราะว่า บางทีเราก็ไม่รู้หรอก เราควรจะทำยังไงกับมัน เห็นไหม เดอะมูนมา หลายๆครั้งเราก็ทำตัวไม่ถูกเหมือนกันกับสิ่งที่มีคนหยิบยื่นมาให้ ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์ หรือว่าจะเป็นโอกาสในเรื่องงาน ดูสิคะ The Magician มา เพราะคุณเชื่อตัวเองค่ะว่าลึกๆอะ เฮ้ย ฉันเลือกชีวิตฉันเองได้ ทุกอย่างที่จะเข้ามา โอกาสเหรอ มันจะต้องเป็นโอกาสที่มาจากการเลือกของฉันแหละ เป็นโอกาสที่ฉันเป็นผู้สร้างโอกาสนั้นเอง energy ของคุณนี่คือแบบ เหมือนจริงๆแล้วคุณเป็นคนที่มีดีในตัวนะ มีความสามารถครบทุกด้าน แต่คุณยังไม่ได้เปิดเผยตัวเอง ไม่ได้เปิดเผยความรู้สึกที่มีในใจออกไปมาก เท่ากับศักยภาพภายในที่คุณเป็น คุณดูสิคะ บางทีสิ่งที่มันยังติดอยู่ในใจ มันก็ยังมีอีกหลายเรื่อง ถ้ามันยังเป็นความรู้สึกที่มัน อยู่ในใจลึกๆอะ ไม่รู้ว่าเราไปผ่านอะไรมาบ้างเนาะ คุณน่าจะเป็นคนที่ คนใช้ชีวิตอย่างคุณน่ะ น่าจะมีเรื่องราวหลายๆอย่างเกิดขึ้นในใจ เราจะต้องกลับมาดูแล้วแหละว่าอะไรที่มันทำให้ บล็อกพลังงานของเราที่ยังทำให้เรารู้สึกไม่เป็นตัวของตัวเองมากเท่าที่ควร อ่ะ มาดูกันว่าโอกาสที่จะเข้ามาหาคุณคืออะไร Six of Wands 6ไม้ The Fool Death Death มาพร้อมกับ The Fool เลยนะคะคุณ และ The Hierophant คุณที่เลือกกองที่2คะ ที่บอกไปเมื่อกี้ว่าคุณเองน่าจะเป็นคนที่มีศักยภาพ อยู่แล้วในตัว แต่เราไม่ได้แสดงออกถึงสิ่งนั้นมาเท่าไหร่ เพราะว่าคุณแค่รู้สึกว่าฉันก็ใช้ชีวิตของฉันไปอ่ะ ไม่จำเป็นที่จะต้องไปเอาสิ่งเนี้ยที่มีในใจไปบอกใคร ไม่จำเป็นที่จะต้อง ทำให้ใครเห็นว่าฉันเป็นคนเก่ง คนมีความสามารถ เนี่ยคุณก็ใช้ชีวิตในรูปแบบของคุณน่ะ ใช้ชีวิตชิลๆมีความสุข ไปเที่ยว ได้ไปในสิ่งที่ตัวเองอยากจะไป ทำในสิ่งที่ตัวเองอยากจะทำ แต่ตอนนี้มันเหมือนมีโอกาสเข้ามาหาคุณ แต่คุณรู้สึกว่า ก็ยังไม่ได้โอเคกับมันสักเท่าไหร่ ยังรู้สึกว่ายังเลือกไม่ได้ มันมีประตูมา2ประตูค่ะคุณ คุณดูสิคะ และคุณกำลังรออยู่เหมือนกันนะว่า จริงๆในใจลึกๆเราก็รู้อยู่แหละว่า มันต้องมีทางไปอะ แต่มันยังไม่รู้ว่าจะเลือกทางไหน ทางที่1หรือทางที่2 ประตูไหนดี สิ่งไหนที่มันดีที่สุดสำหรับเรา พอมันมีอะไรที่เข้ามาต้องเลือก ซึ่งปกติแล้วอะ คุณเองเป็นคนที่จะเลือกมันมากกว่า และหลายๆอย่างที่เลือกในอดีตที่ผ่านมา บางทีมันก็เสียใจอะคุณ บางทีมันก็เลือกผิดเลือกพลาดบ้าง ทั้งๆที่เราก็รู้แหละว่า มันก็มีความผิดหวังในใจลึกๆนะ เพราะบางทีหลายๆอย่างที่เลือกมาในชีวิต มันก็ผิดพลาดอะ มันก็ทำให้เราไปอยู่ใน environment หรือสิ่งแวดล้อมหรืออะไรที่มันไม่ใช่มาก็เยอะอะ เราก็เลยรู้สึกว่าเราค่อยๆใช้ชีวิตไปละกัน มีความสุขกับมัน แต่โอกาสที่มันจะเข้ามาหาคุณมันจะพลิกชีวิตเลยนะ The Fool The Death มา Hierophant มา มันเป็นสิ่งที่ต้องเปลี่ยนจริงๆ มันจะมาปลดปล่อยคุณออกจากอะไรก็ไม่รู้ที่เราเองก็ฝังมันเอาไว้มาอย่างยาวนาน สิ่งที่มันจะเข้ามาทำให้คุณเปลี่ยนชีวิตเนี่ย มันเป็นโอกาสดีๆ ที่มันจะพาคุณไปสู่เป็นที่ยอมรับ คุณจะเป็นตัวเองได้มากขึ้น คนภายนอกเขาจะเห็นศักยภาพของคุณได้มากขึ้น เนี่ย สิ่งดีๆ เรื่องราวดีๆ ความสามารถดีๆที่คุณเก็บไว้ในตัว ถ้าคุณเลือกได้ คุณไม่เพิกเฉยต่อโอกาสที่เข้ามา คุณเองจะเป็นคนนี้เลยนะ คนที่ใครๆก็เห็นความสามารถในตัวคุณ คนที่จะเป็นอีกคนนึงเลย คุณจะสเต็ปจาก Knight of Wands เนี่ย ไปเป็น The Magician และมันเป็นอะไรที่คุณไม่ต้องกลัวว่ามันจะเลือกผิดอีกแล้ว ไม่ต้องกังวล Hierophant มาบอกว่าแค่คุณนิ่งอยู่กับตัวเอง ปลดปล่อยตัวเองออกจากความกังวลที่ผ่านมาถ้ามันเป็นสถานการณ์ของความเสียใจผิดหวังเจ็บปวด คุณคะลองดูดีๆว่า มันผ่านไปหมดแล้ว เรื่องราวต่างๆ มันจบไปหมดแล้ว ไม่ต้องไปดึงมันกลับมา มีโอกาสที่จะได้มีความสุขแล้วเลือกเส้นทางที่มันจะเติมเต็มให้กับคุณ ลองกลับมาสร้างสีสันให้กับตัวเอง เปิดโอกาสให้ตัวเองมีความสุข ถ้าคุณยังกดตัวเองเอาไว้ในจุดที่ไม่ให้ใครเห็นศักยภาพของตัวเองอ่ะ มันก็จะไปต่อไม่ได้ถึงมันไปต่อได้ มันก็อยู่ในจุดที่มันคลุมเครืออย่างเงี้ยค่ะคุณ ปล่อยให้อดีตมันผ่านไป ให้อภัยตัวเอง เยียวยาความรู้สึกตัวเอง ลองสนทนากับเพื่อน ลองปรึกษาใครก็ตามที่ คนบางคนที่อาจจะเห็นคุณมาตลอดเพื่อนที่รู้สึกว่าไว้ใจได้ ลองสร้างความสงบให้กับตัวเอง โดยการที่ยอมรับความผิดพลาดหรืออดีตที่มันเจ็บปวดที่ผ่านมา ให้อภัยตัวเองแล้วเลือกทางที่เข้ามาเลือกโอกาสที่กำลังจะ support ให้คุณมาถึงจุดที่ใครหลายๆคนยอมรับ แล้วพอโอกาสมันมาแล้วคุณไม่คว้าไว้ คุณเองจะกลับไปเสียใจเหมือนเดิมนะ ไปต่อค่ะ ลองเปลี่ยนแปลง ลองกล้าที่จะไป take risk แบบยอมเสี่ยงชีวิตเนี้ย ยอมอีกสักครั้งหนึ่ง เชื่อมั่นว่าสิ่งที่ทำอ่ะ มันจะปลดปล่อยตัวเอง และคือมันปลดปล่อยไหม มันปลดปล่อยตัวเอง มันจะทำให้คุณรู้สึกไม่อ้างว้าง ไม่เดียวดาย มันจะทำรู้สึกให้ชีวิตมันชัดเจนมากขึ้น และนี่เป็นสิ่งที่ divine หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่กับคุณ เหมือนเขารังสรรค์มาแล้วว่าถึงเวลาที่มันจะปลดล็อกตัวเองแล้วรับโอกาสนี้แล้วไปต่อได้แล้ว เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆที่เลือกกล่องที่2เนาะ ยังไงอย่าลืมมาคอมเมนต์น่ารักน่ารักคุยกัน มากดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกลับมาให้ด้วยนะ แล้วพบกันค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับคนที่เลือกกล่องที่3ค่ะ มาดูกันค่ะว่าคุณได้อะไรบ้าง I trust my intuition ค่ะ Discipline ค่ะ I can accomplish what I set my mind to ค่ะ ดูสิคะ คือเป็นคนที่นอกจากจะมี intuition แล้ว ยังไปมีประสบการณ์ไปเรียนรู้เรื่องราวต่างๆมาทุกมิติแล้ว ความมั่นใจมันเกิดขึ้นน่ะ มาดูสิคะ เป็นไงต่อ Energy work ค่ะ Meditation to dig deep คุณจะ <laughs> ต้องขุด และมีผู้ช่วยขุดด้วยนะคะคุณ ไม่ใช่ขุดคนเดียวนะ ถึงเวลาที่มันจะต้อง เอา energy บางอย่างที่มันฝังอยู่ในตัว ความรู้สึกบางอย่างที่มันกดเอาไว้ในใจลึกๆ ออกมาเคลียร์กันแล้ว มาดูสิคะว่าคุณที่เลือกกล่องที่3 คุณเป็นยังไงบ้างคะตอนนี้ คนที่เลือกกล่องที่3ค่ะ คุณเป็นยังไงบ้างคะตอนนี้ Ace of Coins ค่ะ Three of Wands ค่ะ Four of Swords ค่ะ Five of Cups ค่ะ โอกาสที่จะเข้ามาหาคุณคืออะไรคะ กำลังเสียใจอะไรอยู่คะคุณ <laughs> ก็ ดูแบบ เหนื่อยแรงต้องพักผ่อนแล้วถึงเวลาแล้วที่จะต้องพัก ขนาดนอนยังนอนอยู่บนท่ามกลางกองอิฐกองทรายเลยค่ะคุณ อะไรจะเกิดขึ้นกับคุณโอกาสที่จะเข้ามาหาคุณคืออะไรคะ King of Coin ค่ะ Six of Wands ค่ะ The Chariot ค่ะ Queen of Wands ค่ะ มาค่ะคนที่เลือกกองที่3ถามว่าโอกาสอะไรที่จะเข้ามาหาคุณมาดูกันก่อนค่ะว่าคุณตอนนี้เป็นยังไงบ้าง ถ้าอะไรอะไรตอนนี้มันไม่เป็นดั่งใจมันไม่ได้ดั่งใจมันรู้สึกเหนื่อยมันรู้สึกว่าทำให้คุณไม่มีแรงที่จะไปต่อเหมือนก่อนหน้านี้นี่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องความสัมพันธ์หรือเรื่องอะไรก็ตามที่มันเป็นมาอย่างดีอะแล้วอยู่ดีๆมันถูกเบรกเอาไว้มันถูกพักอะงานต่างๆที่มันไปต่อไม่ได้มันติดขัดมันถูกเบรกโดยที่คุณเองก็ไม่ได้อยากที่จะพักมันหรอกแต่มันถึงเวลาที่มันจะต้องหยุดแล้วจริงๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วคุณเองก็เสียใจแบบคุณดูสิคะมันมีทางออกนะประตูมันเปิดอยู่คุณเห็นไหมคะ ประตูเปิดอยู่ แต่คุณเองเลือกที่จะเสียใจกับสิ่งที่มันผ่านมาแล้วอะทั้งที่โอกาสดีๆที่มันยังมีอยู่อะมันมีสองถ้วยที่มันยังตั้งอยู่บนโต๊ะอะแต่คุณไม่มองอะ ไม่ใช่แค่สองถ้วยที่ตั้งอยู่ใจการที่มีดอกไม้ก็มีอยู่หลายๆอย่างมีโอกาสที่ทำให้เรารู้สึกว่า มันยังไม่ได้หมดสิ้นเนื้อประดาตัวหมดอะไรตายอยากซะทีเดียวมันยังมีอยู่แต่คุณเลือกที่จะมอง สิ่งที่มันเจ็บปวดเลือกที่จะฝังอยู่กับตรงนี้เลือกที่จะฝังพอพูดถึงฝังแล้วคุณดูสิคะ อันนี้คือฝังตัวเองไว้กับความรู้สึกเจ็บปวดแต่อันนี้คือต้องขุดตัวเองออกมาอ่ะ พอคุณเลือกที่จะฝัง energy ตัวเองไว้กับความเจ็บปวดเสียใจและไม่เติมเต็มตัวเองไม่มองเห็นสิ่งที่มีอยู่ณตอนนี้มันก็เลยค่อนข้างที่จะทิ้งดิ่งและดาวดำดิ่งลงไป แต่ถ้ามันต้องการพักพักให้เต็มที่ค่ะพักจริงๆนะพักไม่ได้คือหาจุดที่มันได้เคลียร์ตัวเองจริงไม่ใช่ไปพักอยู่ท่ามกลางความแบบความเหนื่อยยากความลำบากถ้าตอนนี้สิ่งที่กำลังเป็นอยู่คือมัน deep down มันเสียใจมากๆลองดูสิ่งที่มันผ่านมาทั้งหมดโอกาสดีๆที่คุณทำเอาไว้ทิศทางที่มันเกิดขึ้นมันยังมีอะไรดีๆหลงเหลืออยู่ดูสิคะว่าโอกาสที่จะเข้ามา support คุณคืออะไร King of Coin ค่ะ Six of Swords แน่นอนถ้าถามในเรื่องเงินมันจะมี มันมีคนเข้ามาหยิบยื่นโอกาสให้คุณน่ะ คุณเองน่าจะเป็นคนที่มีประสบการณ์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานหรือเรื่องธุรกิจที่มันต้องร่วมหุ้นลงแรงไม่ใช่แค่คุณคนเดียวนะ มันแม้จะมีคนอื่นด้วยมีคนช่วยเหลือมีคน support คุณที่มันถูกเบรกพักไปหรือความสัมพันธ์ต่างๆที่มันเกิดขึ้นอ่ะและ สิ่งที่จะเกิดขึ้นคืออะไรคิงถือเหรียญขึ้นมาคนนี้เขาจะเข้ามาพาทำให้คุณไปออกไปจากการที่มันนิ่งอะเนาะสถานการณ์ที่มันนิ่งสถานการณ์ที่มันทำให้คุณเสียใจสถานการณ์ที่มันทำให้คุณรู้สึกว่ามันไปต่อไม่ได้ทางมันตันมันไม่มีทางไปแล้ว คุณจะไปต่อมันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงจากสถานการณ์ที่เข้ามา มันค่อนข้างที่จะชัดในเรื่องของเงินของงานมันจะมีโอกาสดีๆเข้ามา ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณไปต่อได้ คุณได้ มีแรงใจมาไม่ได้เป็น energy เนี้ยมันจะจากนิ่งนะมันจะเกิดการเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงทันที แต่ก่อนอื่นคือขอให้คุณฟื้นคืนชีพขึ้นมาค่ะอย่านอนนานนอนได้แต่อย่านอนนานดึงตัวเองขึ้นมาลงมือทำคุณเองเป็นคนที่ไม่หยุดนิ่งอยู่แล้วอะแต่พอมาเจอสถานการณ์อะไรที่มันแบบมันแป๊กกับคุณแบบฟีลลิ่งมันไปต่อไม่ได้แล้วมันแบบเหมือนจะตายทั้งเป็นให้ได้อะดึงตัวเองกลับมาค่ะพักเต็มที่แล้วลากตัวเองขึ้นมา หลุมที่คุณฝังตัวเองเอาไว้ดึงตัวเองขึ้นมาแล้วลงมือทำทำจากสิ่งที่มันทำได้ก่อนคุณเป็น energy ของ คนที่ทำงานอ่ะคนที่สู้คนที่ลุยอ่ะคุณมีประสบการณ์ที่ดี ที่จะดึงตัวเองขึ้นมาได้อยู่แล้วแต่ด้วยสถานการณ์ตอนนี้บางสิ่งบางอย่างที่มันทำให้เราดิ่งลงไปอ่ะดึงขึ้นมาค่ะดึงตัวเองขึ้นมา ทำหน้าที่ของตัวเอง คุณอยู่ในจุดที่สามารถที่จะพาตัวเองไปต่อได้แต่ด้วย สถานการณ์ที่มันมากดดันคุณตอนเนี้ยคุณรู้สึกว่าไปต่อทำอะไรก็ไม่ได้ละไม่มีแรงกายแรงใจเพราะอะไรเพราะมันจมอยู่กับความเสียใจอยู่จมอยู่กับความผิดหวังดึงตัวเองกลับไปในจุดก่อนหน้านี้ที่มันจะโดนเบรกโดนพักดึงตัวเองกลับไปให้ความหวังตัวเองกับ เห็นไปมองนะไปอยู่กับตัวเองแล้วดูสิ่งที่ผ่านมาทั้งหมดใครเป็นคนสร้างมาเราเองทั้งนั้นถ้าตอนนี้มันไปต่อไม่ได้ ช่างมัน ดึงตัวเองกลับไปจุดนั้นแล้วพาตัวเองขีดเส้นทางใหม่เส้นทางนี้จะเป็นเส้นทางที่คุณเลือกเดินเองเส้นทางนี้จะมีคนเข้ามา support คุณเคลียร์ energy เดิมๆที่มันรู้สึกว่า มันปิดกั้นเราอยู่เคลียร์ energy ที่มันทำให้คุณรู้สึกว่า มันออกมาไม่ได้ คุณเห็นมือไหมคะไม่มีใครที่จะขุดได้ดีเท่ากับคุณแล้ว คุยมันออกมาว่าอะไรที่มันบล็อก energy คุณทำให้คุณไม่เชื่อตัวเองเคลียร์จักระเคลียร์พลังงานปรับความสมดุลถ้าตอนนี้ร่างกายสุขภาพมันไม่ดีมันแย่ลองกลับมาเยียวยาความร่างกายตัวเองลองกลับมาเยียวยาความรู้สึกตัวเองและคุณจะมี intuition มีเซนส์อย่างรู้มีลางสังหรณ์มีอะไรก็ตามที่ทำให้คุณรู้สึกว่าเฮ้ยไปต่อได้มีแรงแล้วทำเชื่อตัวเองคุณจะกลับมาดึงศักยภาพที่มีในใจแล้วพาตัวเองขับเคลื่อนต่อไป 6ดาบมาพร้อมกับ Chariot มันจะเป็นการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วเลยนะแต่ขอให้กลับมาก่อนจูนตัวเองกลับมาในจุดที่มันรู้สึกว่ามันเป็นตัวของตัวเองให้ได้และคุณจะรู้สึกว่าโอ้โห อดีตที่ผ่านมาทั้งหมดมันสอนเราเนาะว่าเราจะต้องเป็นยังไงคุณเองมีวินัยในการที่จะใช้ชีวิตมีวินัยในการที่จะสร้างทุกอย่างด้วยตัวเองอยู่แล้วอ่ะกลับไปอยู่ดูจุดนั้นแล้วคุณจะสามารถจัดการทุกอย่างได้ดีแล้วพาตัวเองออกจากจุดเนี้ยจุดที่เป็นอยู่อ่ะแล้วไปต่อ ถามว่ากลับไปต่อแล้วจะเป็นไงคุณจะกลับไปเป็นคนที่มีในทุกๆอย่างอย่างที่คุณมีกลับไปเป็นคนที่สามารถ ขับเคลื่อนงานขับเคลื่อนความสัมพันธ์อะไรดีๆจะเกิดขึ้น ถ้าตอนนี้ คนที่มาดูกองนี้ถามในเรื่องความสัมพันธ์ถ้าความสัมพันธ์ที่ผ่านมามันเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ใช่ไม่แมทกับคุณคุณจะเจอใครสักคนที่เข้ามาสร้างความมั่นใจให้คุณมากขึ้นจะเจอใครสักคนที่จะเข้ามาเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณให้คุณกลับมาเป็นตัวเองเขาจะรักคุณในแบบที่คุณเป็นเขาจะเชื่อคุณในแบบที่คุณกำลังทำอยู่จะไม่มีอะไรที่มาทำให้คุณรู้สึกว่าเสียใจเจ็บปวดแบบนั้นอีกแล้วอ่ะ จะไปเจองานที่ใช่จะไปเจอคนที่ใช่ แต่ต้องกลับไปเคลียร์ตัวเองก่อนนะต้องกลับไปดึงตัวเองออกจากพลังงานแย่ๆเดิมๆที่มันฝังอยู่สร้างความมั่นใจแค่ตัวเองดูแลตัวเองทั้งด้านสุขภาพร่างกายด้านจิตใจแล้วไปต่อทำ ถ้าคุณเป็นคนที่มีรูทีนที่ดีอยู่แล้วอ่ะจัดการมันให้ดีและค่อยๆทำในสิ่งที่ทำได้1 2 3 4อะไรต้องทำก่อนทำก่อนและ2 3 4มันจะค่อยๆง่ายมันจะเป็นไปตามรูปแบบที่มันจะต้องเป็นมันจะเป็นสิ่งที่ support ชีวิตคุณได้ดีกว่าเดิมเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆที่เลือกกองที่2นะคะยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กองที่3อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจกลับมาให้นะคะและพบกันค่ะสวัสดีค่ะ